ฟ้ายังมีตา ที่ฟ้านำเธอมาร่วมทางอยู่กับฉัน
ท่ามกลางคืนวัน ที่เหนื่อยล้ากายใจ ให้ยังพอมีแรงสู้ไป
ถึงลมก็รู้ว่าฉันยังมีมือของเธอ
ถึงฉันนั้นพังและพลาดอะไรไป อย่างน้อยยังมีเธอเป็นเหมือนเส้นชัย และทุกๆครั้งที่เสียอะไรไปเท่าไร
ก็คิดทุกครั้งว่าได้อะไรมา
และพบว่าฉันโชคดีสักเพียงใด ที่พบเธอ
ที่พบเธอ อยู่กันอย่างนี้นานนาน
มีแต่คิดถึง มีแต่คิดถึง
จากกันวันไหนฟ้าคง
นึกที่ไรก็ยิ้มทุกที
อยู่กันตรงนี้หัวใจจะ
อยากให้เธอได้อยู่ตรงนี้ คิดถึงเธอ คิดถึงเธอ คิดถึงเธอ
คิดถึง เธอ เอ
เฮ้ ย อันนี้เป็นอะไร
ฮะ
เบิร์ด
ดอกไม้
เบิร์ดกับดา
อันนี้เป็นดา The Film อันนี้ดา
ดาที่ชอบทำให้พี่ฟินนะ
เฮ้ย
เฮ้ยไม่ใช่
ตบไปยังไง เป็นคอนเสิร์ต
ใช่ขนดกกับใบไม้
ดอกทอง
ดอกทองตัวเอง
ดอกไม้ดอกไม้ ขอโทษ
ไม่เซ็นเซอร์เลยเนอะตะปังหนึ่งดิ ตบไม้
เข้ากับสีเสื้อไง
โอ้ย ไปก่อนจักรแลออก เด้งแท็กซี่ฮุบ
แท็กซี่กัน
นี่ดีเลย ครับก็ เราไม่ได้อัดกันมาตั้งโหเกือบ
ไม่ได้อัดใช่ไหม
อัดอะไรเหรอ
นี่ไง
อ๋อเป็นอย่างนี้นี่เอง
ผมกะทิ
เราสวัสดีเพื่อนๆชาวโซเชียล
สวัสดีเพื่อน
สวัสดีเพื่อนๆชาวโซเชียลแคมทุกคนนะครับ
ก็คิดถึงเพื่อนๆทุกคนอีก2วันเป็นวันครบ
คิดถึงกว่า ตัวเอง2วันแล้ววันนี้วันที่10
วันที่11แล้ว
ยังไม่11เลยนี่มันเพิ่งหนังช่อง 3ยังไม่จบเลย
อีก 2 วันบวกอีก2วันน่ะ
โอ
วันครบรอบ
้ เจ็บหมดแล้วนะเนี่ย แผลถลอกหมดแล้วเนี่ย
พอแล้ว คิดถึงเพื่อนๆทุกคนนะ
คิดถึงกว่า คิดถึงกว่า คิดถึงกว่า
โสดกระปิบกระปอยกระปิบกระปอย เดี๋ยวมาเต้นคลิปหน้าดีกว่า
มาเต้นโซกับพี่กระป๋องตรงนี้
พอแล้ว บ๊ายบาย
บ๊ายบาย เอ้ยเดี๋ยว จะบอกว่า ร้องเพลงให้ฟังแล้วนะ
เออถ้าเกิดว่าเพี้ยนยังไงก็อย่าถือสานะครับเพราะว่าเราก็ ร้องกันขำๆ
ใช่
ตามประสบการณ์ที่มีอยู่ได้แค่นี้แหละ <laughs> จะพยายามพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ
ครับฝากด้วยนะครับใครติดต่องานติดต่อเลยนะเอาเลยเอาเลย
สำหรับวันนี้ก็บายบาย ติดต่อได้เลยติดต่อได้เลย
เอาเลยโอ้อยากได้งานเออ
ได้เลยไปร้องเพลงออกคอนเสิร์ตขอโทษนะครับวันนี้
เฮ้ยเสียงดังอีกแล้ว เดี๋ยวข้างห้องข้างบ้านเขาปาของมาใส่
บายบาย
วันนั้นก็มีคนปา
อะไร อะไร
เป็นปรากฏการณ์ที่เนื้อทำโอ้ไม่เล่นแล้วลาวจะมุก
เดี๋ยวจุกุแลออก
ตัวเองนมออก